สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบ เตรียมสอบในรอบต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นสอบแข่งขัน สอบสายบริหารของท้องถิ่นนะครับท่านสามารถติดตามได้ที่ Facebook ชื่อประพันธ์ วาวรัมไม่ว่าจะเป็น Facebook ที่1ที่2ที่3ที่4หรือแม้จะเป็นเพจ ประพันธ์ วาวรัม อีกช่องทางหนึ่งนะครับจะเป็นอยู่ช่อง YouTube ชื่อประพันธ์ วาวรัมต่อด้วยแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า วันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ในการเตรียม สอบในรอบต่อไปวันนี้เรามาเฉลยข้อที่3นะครับข้อที่3ถามว่า ข้อใดไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทยพ.ศ. 2560 กไก่ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ขอไข่ศาลรัฐธรรมนูญขอควายคณะกรรมการการเลือกตั้ง งองู ผู้ตรวจการแผ่นดินจอจานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับถ้าท่านอ่านในรัฐธรรมนูญท่านก็จะ เห็นว่าองค์กรอิสระ ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 แก้ไข เพิ่มเติมฉบับที่1 2564 นะครับ ท่านก็จะสามารถตอบได้ ข้อนี้ตอบข้อไหนนะครับ ข้อ3เฉลยเลยนะครับข้อ3เฉลยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่1 พ.ศ. 2564 อธิบายดังนี้นะครับ ตามรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่1 พ.ศ. 2564 ในหมวดที่12องค์กรอิสระนะครับ องค์กรอิสระในมาตรา 215 องค์กรอิสระเป็นองค์กรที่จะตั้งให้มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย มาตรา 222 คณะกรรมการการเลือกตั้งประกอบด้วย กรรมการจำนวน7คนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ตาม คำแนะนำของวุฒิสภา มาตรา 228 ผู้ตรวจการแผ่นดินมีจำนวน3คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ตามคำแนะนำของวุฒิสภา จากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา มาตรา 232 คณะกรรมการป้องกัน และ ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวน 9 คนซึ่งพระมหากษัตริย์ ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา จากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา มาตรา 238 คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินประกอบด้วยกรรมการจำนวน 7 คนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง ตามคำแนะนำของ วุฒิสภาจากผู้ซึ่งได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา มาตรา 246 คณะกรรมการ สิทธิมนุษยชน แห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวน 7 คนซึ่ง พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา จาก ผู้ซึ่งได้รับการสรรหานะครับก็ ซึ่งรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้กำหนดไว้ คณะกรรมการ องค์กรอิสระเนี่ยนะมีจำนวน 5 คณะด้วยกันนะครับก็มี คณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่ในมาตรา 222 คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินอยู่ในมาตรา 228 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติอยู่ในมาตรา 232 คณะกรรมการ ตรวจเงินแผ่นดินอยู่ในมาตรา 238 และคณะกรรมการ สิทธิมนุษยชนแห่งชาติอยู่ในมาตรา 246 ท่านก็สามารถไปอ่านประกอบเพิ่มเติมในรัฐธรรมนูญได้นะครับซึ่งคณะกรรมการ มีทั้งหมด 5 คณะด้วยกันนะครับองค์กรอิสระท่านต้องจำไว้นะครับส่วนรัฐธรรมนูญไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้นะครับก็เฉลยข้อ 3 เพียงเท่านี้ท่านสามารถติดตาม การเฉลยข้อสอบในช่องทาง YouTube ได้ที่ ชื่อ ช่อง YouTube นะครับประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าหรือ Facebook นะครับประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แล้วก็เพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถ ไปติดตามการเฉลยข้อสอบหรือ แนวข้อสอบผมก็จะโพสต์ อยู่เป็นประจำนะครับท่านก็สามารถไปฝึก ทำใน YouTube Facebook นะครับ ก็ ส่วนการติดตามการเฉลยผมก็จะเฉลยลง YouTube และ Facebook เรื่อยๆนะครับก็สามารถติดตาม ชมเพื่อเตรียมตัวสอบในรอบต่อไปได้ครับวันนี้ สวัสดีครับ